สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะวันนี้ได้เมนูคากินะคะเนาะนี่คากิ คากิหมู
สวัสดีครับสุดเสียบเลย
พะโล้คากิ
อืม อืม
บ่เอาขาหมูมื้อนี้ เอา อันนี้น้อยมัน ตีนน้อยมัน
พริกเป็นยังไงเนี่ย
อืมบ่ได้กินโดนแล้ว
นุ่มดีจัง
เปื่อย
อืม อืม ห้อนหูด้วยเลยมันนี่ ได้พริกไป
ตัวไผตัวมันแล้วงานเนี่ย แซ่บค่ะ อืม ตอนแรกว่าสิต้มยำ พะโล้ก็อยาก เนี่ยคากิแบบนี้ต้มยำแซ่บเนาะค่ะเนาะ ต้มยำ
แม่น
ต้มยำขาหมู
แซ่บดีเนาะ อืม สดน้ำ คือส่งกินยากอยู่ว่ะ อืม
อืมง่ายกินได้เนี่ย
เนาะ
ใส่มือลุยไปเลยค่ะ
เนาะ
สะดวกแบบนี้
แม่น ขออภัยเด้อผู้ใดนี่ก็เด้อ มื้อนี่ล่ะถนัดแล้ว ลาดเลย
เป็นไง
ใส่กระเทียม อืม
กับเบิ้งหน่วยพริกเนี่ย เรือมันเสาเธอเหล็ก เงา
ยาวครับ
มันก็กินบ่ยากได้ล่ะ
อืมอยากเหนียวเหนียวเลยเนาะ <coughs> มันต้องเอาผ้าเช็ดมันยังให้บ่นี่
ทิชชู่มันมันติด
แม่น มือแบบเป็นเส้งแล้วบัด <laughs>
อะไรคือแหวะแป้งแซง
แบออกจังนึงหมายถึงแบออก
นี่บอก
<laughs> แบเป็นเส้ง อืม ขาดบ่ได้ไข่เนาะ เป็นว่าขาหมูเป็นพะโล้คากิอิหยัง เข้ากัน เทียมไข่
หาร้านแซ่บบ่ได้
บักพริกอืม
หาละร้านแซ่บยากอยู่เลยเนาะ
อืม
แต่ส่วนมากเราไปกินก็มีแต่แบบ ทั่วไปอย่างซี้นะ มีเธอว่าอยู่ไสก็มันแซ่บ ตอนขับแท็กซี่แหมไปกิน
อยู่
จำได้อยู่บ่
แถวบางบอน ตลาดบางบอนแซ่บอยู่เดะ มันสิต้มน้ำซุปใส่ ใส่หยัง สาหร่ายแหมเอิ้นหยัง มันหอม
ตักเองบ่
เลาตักให้ น้ำซุปเอาสาหร่ายมาใส่ มันหิวเด้อทีนี้แล้วมันก็แซ่บด้วยล่ะ แต่ว่าเขาสั่งกลับบ้านบ่ได้เด้น้ำซุป
เอ้า เป็นหยัง
บ่มีให้
บ่รู้
อืมก็มีแต่ข้าวกล่องธรรมดา
แปลก
แล้วก็นั่งกินอยู่นั่นก็มีน้ำซุปให้
โอ้นี่ค่ะ คอลลาเจนบวกไขมัน อืม มื้อหนุ่มแบบ
ตอนต้มหอมหอมเนาะ มันหอมไอ้ ซีอิ๊วบ่ ซีอิ๊วหรือหยัง
หอมเครื่องหอมนี่แหละ
อือ
แต่ว่าอัน เวลาเราต้มเราสิบ่ใส่อัน ผงพะโล้เด้อค่ะบ่มักมันขิว
อืมเปื่อยออกกระดูก นี่บักแก้วมักขนาดนี้เลยมื้อนี้
ขาดออกซะล่ะ
อืมเป็นตารู้แต่
เออก็นั่นล่ะ
แต่ว่าต้มไว้จั่งซี้ก็เก็บไว้โดนอยู่เนาะ เก็บไว้ได้โดนอยู่เดะ
แบบใดใส่ตู้เย็นน่ะบ่
เออใส่ตู้เย็นไว้อิหยัง
ใส่
สังเกตเบิ่งติล่ะเขาเจ้าจะไปขายนี่เขาเจ้าเก็บไว้มันบ่ใช่ต้มมื้อเดียวเดะสังเกตเขาเจ้าขายบ่เบิดเก็บไว้
แม่นบ่ เขาเจ้าขายดีเขาเจ้าสิ
บ่ มันก็สิบ่คือพวกจับฉ่ายจับหยังติ ต้มไว้โดน
คือบอกเป็นตาขายบ่ดีแท้
<laughs>
<laughs> เอาใส่ตู้เย็นไว้บัดนี้
อืม
เป็นหยังเรามากินเมนูเลอะๆเนาะ
อืม แซ่บ
ตีนไก่บ่เนี่ย
อากาศเริ่มเย็นมากอีกแล้วเพิ่มไขมัน
มีอยู่แล้วไขมันมีแต่สิเอาออก สิเอาออกจั่งใดล่ะแหม อืม ให้มันเลอะเหรอค่ะ
อืม เทียม
มันหยิบบ่ได้ทิชชู่
โอ้ยขึ้นมือ
อืมมา ปิดปุ๊บเลย จับปุ๊บติดปั๊บ เอาไหมเอาไหม ผู้ใดจะจอยน่ะ
วันนี้ อืม นึกไปละ
แซ่บ รู้สึกว่ามันบ่เลี่ยน มันบ่เลี่ยนซ้ำตรง ขามันแหมเนาะ
ถามอืม มันมี
ตรงนี้มันเป็น ติดเอ็นติดอีหยังสินะอืม
ข้อเท้าอืม
ใครเอาขามากินเนี่ยเลี่ยน พริกเบิดไปสองเม็ด <laughs> สู้บ่ไหวบักพริกพันธุ์อิหยังมาเผ็ดกะด้อกะเดี้ย
อืม ทั้งหน่วยใหญ่ทั้งเผ็ด
โอ้
หน่วยเขียวๆหน่วยอ่อนบ่แม่น
สู้บ่ไหวแล้วแบบเนี้ย กินได้อยู่แต่แฮ่งกินได้บ่หลาย
อืม
อิหยังอ่ะ
แซ่บอืม แซ่บ <laughs>
เออเอออยู่แท้
ติดมือดิ
ที่ไปเบิดมันเหนียว เอาเด้อค่ะวันนี้สิพากันไปละค่ะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ